สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิม ในช่วงของ Blues Today ครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีในทุกเช้าให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ สนับสนุนช่องเพียงแค่ Super Thanks หรือว่า Super Sticker นะครับ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องแล้วนะครับ ก็ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวของรูเบน รอฟตัสชีกและข่าวอื่นๆที่น่าสนใจครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ ใครที่อยากจะสดชื่นนะฮะตลอดในการทำงานหรือว่าการเดินทางก็แนะนำสิงห์เลมอนโซดาเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ แรงท้าฝนกับราคาพิเศษครับ เริ่มต้นเพียง 6.99 แสนบาทครับ ตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่า พร้อมขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,999 บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ ใครสนใจก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th นะครับ ข่าวที่น่าสนใจนะครับ เมื่อวานนี้ก็ต้องเริ่มด้วยขอแสดงความเสียใจกับ เบนชิเวลนะครับ เนื่องจากทางคุณพ่อเวนชิเวลเนี่ยเสียชีวิตนะครับ ขณะเดียวกันครับก็ ทางเวสลีย์โฟฟาน่าครับได้ออกมา พูดถึงการจากไปของคุณพ่อเบนชิเวลครับ บอกว่าผมนึกถึงคุณเสมอพี่ชายของผมครับ ขอให้คุณเข้มแข็ง ขอให้ครอบครัวของคุณเข้มแข็ง และขอให้คุณพ่อของคุณไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ อันนี้เป็นข้อความให้กำลังใจจากเวสลีย์โฟฟาน่านะครับ ขณะเดียวกันครับ ทาง Independent ครับรายงานว่ายูฟ่าเนี่ยถูกกำหนดให้ปิดช่องโหว่ในวันพุธเพื่อให้สโมสรกระจายค่าใช้จ่ายของค่าธรรมเนียมสำหรับการซื้อขายผู้เล่น การโอนจ่ายเงินจำนวนมาก แต่ใช้สัญญาที่ยาวนาน เป็นที่เข้าใจกันว่าคณะกรรมการบริหารของยูฟ่าจะปรับปรุงข้อบังคับเมื่อการประชุมในวันพุธ คาดว่าจะไม่มีการกำหนดระยะเวลาของสัญญาครับ แต่ค่าใช้จ่ายของค่าธรรมเนียมการโอนจะต้องกระจายออกไปไม่เกิน 5 ปีนะครับ ก็เป็นกระบวนการเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินนะฮะ เกี่ยวกับการซื้อขายย้ายทีมกันนะฮะ ส่วนข่าวที่น่าสนใจครับ ก็เป็น breaking news เลยครับ เมื่อน่าจะช่วงสักหัวค่ำเมื่อวานนี้ เชลซีเนี่ยได้ตกลงกับ AC มิลานได้แล้วในวันนี้ครับ ในดีลประมาณ 15 ล้านปอนด์ครับ เพื่อขายรูเบน รอฟตัสชีกออกจากทีมนะครับ ก็เป็นการยืนยัน จากทาง แมตต์ลอนะครับส่วนฝั่งของกาโชเมอร์คาโตรายงานว่าเอซีมิลานเนี่ยใกล้ได้ตัวรูเบน ลอฟตัสชีกไปร่วมทีมแล้วครับด้วยค่าตัวประมาณ15ล้านยูโรนะครับ ขณะที่ฝั่งของเดวิดออนสตีนครับ บอกว่าเชลซีและเอซีมิลานเนี่ยตกลงค่าตัวรูเบน ลอฟตัสชีกได้แล้วครับที่ประมาณ15ล้านปอนด์รวม add-on นะครับนักเตะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและจะย้ายไปด้วยสัญญา4ปีนะครับ ก็น่าจะเรียบร้อยครับทางรูเบน ลอฟตัสชีกนะครับเหลือแค่ชูเสื้อกับมิลานเท่านั้นเองนะครับ ส่วนฝั่งของ อินเตอร์มิลานครับเป็นแมตต์ลอรายงานว่าอินเตอร์เนี่ยเตรียมยื่นซื้อโรเมลู ลูคาคูครับโดยมีแนวโน้มที่จะ ยื่นข้อเสนอยืมตัวตลอดฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาด30ล้านยูโรโดยคาดว่าจะเป็นเงื่อนไขการบังคับซื้อขาด แต่มีความรู้สึกว่าทั้งสองทีมจะสามารถทำข้อตกลงกันได้นะครับอันนี้เป็นรายงานจากแมตต์ลอนะฮะโอ้โหจากซื้อเป็นร้อย เกือบ120ล้านยูโรนี่ตอนนี้เหลือแค่30ล้านยูโรนะสำหรับลูกาคูนะครับ ขณะที่โรมาโน่ครับรายงานว่าเชลซีและอัลนัสเซอร์เนี่ยเซ็นเอกสารกันเรียบร้อยครับในดีลของฮาคิมซีเยกโดยนักเตะจะตรวจร่างกายอีกครั้งก่อนย้ายไปร่วมทีมซาอุนะครับก็เมื่อวานก่อนมีรายงานจากแมตต์ลอนะฮะวันนี้ก็มีการยืนยันแล้วว่าเดี๋ยวจะตรวจร่างกายอีกรอบซึ่งไม่น่ามีปัญหาอะไรครับแก๊งที่ไปซาอุนี้น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ขณะที่ฟาบิโซโรมาโน่ครับรายงานว่าเชลซีและแมนยูไนเต็ดเนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับการเจรจาครั้งใหม่ในสัปดาห์นี้เพื่อตัดสินใจขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับดีลของเมสันเมาท์การพูดคุยระหว่างสโมสรจะเกิดขึ้นภายใน 24-48 ชั่วโมงข้างหน้านี้เพื่อหาข้อตกลงร่วมกันนะครับฉะนั้นดีลของเมสันเมาท์ที่ค้างคาอยู่ค่าตัว55ล้านปอนด์ยังไม่จบนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าดูแล้วเมสันเมาท์ก็ยังมีโอกาสย้ายไปแมนยูไนเต็ดสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามข่าวให้ดีนะฮะ ขณะที่ The Times ครับบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะไม่ยื่นข้อเสนอเกิน55ล้านปอนด์ในดีลของเมสันเมาท์อย่างแน่นอนครับเพราะการซื้อขายของ พวกเขาเนี่ยถูกจำกัดด้วยกฎที่เข้มงวดของยูฟ่าและพรีเมียร์ลีกตอนนี้แมนยูไนเต็ดมีงบประมาณ 100-120 ล้านปอนด์ในการซื้อนักเตะใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้และจะเพิ่มงบได้ก็ต่อเมื่อขายนักเตะออกจากทีมเท่านั้นนะครับ ส่วนฝั่งของโรมาโน่ครับรายงานเมื่อวานนี้ในช่วงสักหัวค่ำบ้านเราบอกว่าเชลซีเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวในการซื้อมอยเซสไคเซโดด้วยค่าตัว80ล้านปอนด์ได้แล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่การตกลงค่าตัวสุดท้ายระหว่างทั้งสองสโมสรนะครับ ฝั่งของ Daily Express ครับที่ตีไว้เป็นลือได้เหมือนกันนะฮะบอกว่าเชลซีเนี่ยเร่งเครื่องในดีลของไคเซโด หลังจากบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับนักเตะเรียบร้อยแล้วครับในขณะที่ไบรตันเองเนี่ยสนใจทั้งกาลาเกอร์โควิลและโบรยาซึ่งเชลซีก็พร้อมแนบนักเตะไปเพื่อลดค่าตัวที่มันเกินทะลุ100ล้านปอนด์ที่ไบรตันต้องการในดีลของไคเซโดนะครับซึ่งค่าตัวนี้ก็ยังโหดมากๆนะฮะก็แทบจะทุกสื่อรายงานว่าเชลซีนี่บรรลุข้อตกลงกับไคเซโดเรียบร้อยครับเหลือแต่ค่าตัวเท่านั้นเองนะฮะ ส่วนฝั่งของมาเต้โมเรโต้ครับรายงานว่าบาเลนเซียเนี่ยเปิดกว้างในการขายยูนุสมูซ่าครับกองกลางทีมชาติสหรัฐในซัมเมอร์นี้ครับหลังจากพวกเขาบอกปัดทุกข้อเสนอในเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งเคยมีข้อเสนอของเชลซีด้วยเข้าใจว่าตอนนี้นักเตะจะมีค่าตัวประมาณ20ล้านยูโรเท่านั้นโดยมีเอซีมิลานเป็นอีกทีมที่ให้ความสนใจนะครับคนนี้ที่เป็นกองกลางผิวสีแล้วก็เป็นนักเตะ wonderkid คนหนึ่งก่อนหน้านี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนจะเคย มีข่าวกับทีมพวกแอสตันวิลล่าหรือแม้กระทั่งลีดส์ยูไนเต็ดแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เงียบไปนะฮะเพิ่งจะมีข่าวกับเชลซีเนี่ยแหละฮะขณะที่ไซมอนฟิลิปครับบอกว่าเวสต์แฮมสนใจคาร์ลัม ฮัดสันโอดอยครับโดยมีทีมอย่างฟูลแลมและเบรนท์ฟอร์ดที่พร้อมแย่งตัวเช่นกันนะครับ ขณะที่เทเลกราฟครับบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยอยู่ในระหว่างการเจรจาขั้นสูงเพื่อปิดดีล15ล้านปอนด์ซื้อตัวติโนลิฟราเมนโตครับฟูลแบ็กขวาวัย20ปีจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับซึ่งก็มีรายงานครับบอกว่าเหมือนเชลซีเนี่ยซึ่งเป็นต้นสังกัดเก่าของลิฟราเมนโตเนี่ยมีเงื่อนไขครับสำหรับทำกำไรจากเซาท์แฮมป์ตันหากขายลิฟราเมนโตออกไปนะฮะเชลซีจะได้กำไรจากการขายครับหากเซาท์แฮมป์ตันปล่อยผู้เล่นคนนี้ออกไปไม่ว่าจะด้วยราคาใดก็ตามยิ่งราคารวมสูงขึ้นเปอร์เซ็นต์ข้อตกลงที่พวกเขาจะได้รับก็มากขึ้นนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเชลซีเคยมีออปชั่นในการซื้อตัวลิฟราเมนโตกลับด้วยนะครับด้วยค่าตัวประมาณ40ล้านนะแต่ผมจำไม่ได้ว่ามีจริงหรือเปล่านะฮะแต่ว่าเรื่องการได้เปอร์เซ็นต์เนี่ยอันนี้เชลซีผูกมัดกับเซาท์แฮมป์ตันอยู่แล้วนะครับ ขณะเดียวกันครับอาร์เซนอลครับมีรายงานจากเลกิฟส์บอกว่ากำลังพิจารณาดึงตัวยูซุฟโฟฟาน่าครับกองกลางฝรั่งเศสวัย 24 ปีของโมนาโกครับเป็นทางเลือกหากพลาดเด็กแคนไรส์นะครับโดยมีนิวคาสเซิลที่พร้อมแย่งตัวนะครับซึ่งสังเกตฮะเชลซีเนี่ยไม่มีข่าวกับทางยูซุฟโฟฟาน่าเลยนะครับเงียบกริบเลยฮะ โรมาโน่ครับรายงานเพิ่มเติมว่าลิเวอร์พูลพร้อมแข่งกับอาร์เซนอลในการแย่งตัวโรเมโอลาเวียมาร่วมทีมนะครับ ขณะที่โรมาโน่ก็รายงานบอกว่าเอซีมิลานกำลังเจรจากับเชลซีเพื่อคว้าตัวพูลิซิชครับหลังจากที่ตกลงดีลของล็อกตัสชีกได้แล้วครับข้อตกลงและการเจรจาแยกกันนะฮะทั้ง2รายการไม่เกี่ยวกันนะฮะทั้งพูลิซิชกับชีกมิลานยืนยันว่าจะจ่ายน้อยกว่า25ล้านยูโรส่วนตัวนักเตะก็กระตือรือร้นจะย้ายครับแต่ยังไม่มีการตกลงระหว่างสโมสรนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับในช่วงดึกที่ผ่านมาก็คือแมนซิตี้ยืนยันการคว้าตัวมาเตโอโควาซิชครับกองกลางทีมชาติโครเอเชียของเชลซีเรียบร้อยสรุปค่าตัวอยู่ที่ 25 ล้านปอนด์ครับบวก โบนัสอีก 5 ล้าน แล้วก็เซ็นสัญญากันจนถึงปี 2027 นะฮะก็เปิดตัวจบดีลเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นก็มาโตโคซิช อยู่กับทีมมาเนี่ยโอ้โหประสบความสำเร็จมากมายครับแต่สุดท้ายก็ย้ายไปอยู่กับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็สำหรับโคซิชจะสวมหมายเลข 8 นะครับให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยลงเล่นกับเชลซี 221 นัด 6 ประตู 15 แอสซิสต์นะฮะคว้าทั้งยูโรปาลีกแชมเปี้ยนส์ลีกซุปเปอร์คัพแล้วก็ชิงแชมป์สโมสรโลกนะฮะอ่ะก็ต้องขอขอบคุณทางฝั่งของ โควาซิชครับที่อยู่กับทีมแล้วต้องบอกว่าเป็นแกนหลักของสโมสรมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็มีภาพล่าสุดของดีมาซิโอก็คือทางเอดูอาร์เมนดี้ครับได้เดินทางถึงซาอุดิอาระเบียนะฮะแล้วก็เตรียมย้ายไป ร่วมทีมอัลอาลีนะครับอ่ะน่าจะประมาณนี้ครับสำหรับข่าวที่นำมาฝากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะก็ผมตามข่าวกันจนถึงนี่นะฮะตี 5 6 โมงเช้านะครับใครที่อยากเป็นกำลังใจก็สามารถส่ง Super Sticker Super Chat ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสครับเราจะได้มาไลฟ์พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่ติดตามครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ